ข้างนอกร้อนมากเลยนะคะ แม่เลยเอาข้าวเม่าเข้ามาไว้ในบ้านนะคะ ยายไฟขู่ใหญ่เลย <laughs> ข้าวเม่าก็ไม่ยุ่งกับใครนะคะ เขาเชื่องมากๆเลย เขาเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ อยากลุกเดิน แม่ไม่ให้เดิน <laughs> แม่ยังไม่ให้เดินอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะ อยู่นี้ก่อน ยังไม่ต้องเดินนะลูก ยายไฝขู่ใหญ่ เขาก็ไม่ขู่ใครนะคะ <laughs> ข้าวเม่าร้อนลูก ให้ข้าวเม่าอยู่ด้วย สาวๆก็ได้แค่มอง มองว่าหนุ่มที่ไหนเข้ามาในบ้านเรานะ เข้ากรงละ <laughs> มาอยู่กรงตรงนี้แล้วกันเนาะ ข้างนอกร้อนมากๆเลย อยู่ตรงนี้แล้วกัน แต่แปลกมากข้าวสุก เห็นแล้วข้าวสุกไม่โวยวายอ่ะ แปลกมากๆเลย ทำไมข้าวต้มเข้ามาแล้วทำไมข้าวสุกโวยวาย ทำไมข้าวเม่าเข้ามาแล้วข้าวสุกไม่โวยวาย ข้าวสุกอยู่ไหนลูก สุกครับ คนโวยวายคือยายไฝโวยวาย จ๊ะเอ๋ข้าวสุกอยู่นี่เหรอลูก เห็นมองน้อง ไม่รู้น้องหรือพี่เขาน่าจะเป็นพี่แหละ เห็นมองลุงข้าวเม่า เอาเรียกลุงแล้วกันนะ เห็นมองลุงข้าวเม่าแล้วก็เฉยเลย ไม่ลุกไปโวยวาย ไม่ลุกไปเกาะรั้ว ทำไมโชกุนกับ ข้าวต้มเข้ามาแล้วทำไมข้าวสุกถึงโวยวายนะ อ่ะ น้ำตา ไอ้สามสีก็เดินผ่านมา ข้าวเม่า ข้าวเม่ามอง อยู่ในนี้แล้วกันนะลูก ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ข้างนอก ไอร้อนมาแรงมากเลย อยู่ไม่ได้แน่ๆข้างนอก หมีขาวข้าวสุกไม่สนใจเลย ใครจะมาใครจะไปไม่สนใจละตอนนี้ แปลกมาก <laughs> ถ้าเป็นโชกุนกับข้าวต้มมานี่ไปกระโดดใส่เขาเลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะคะว่า ข้าวเม่ากับข้าวสุกจะมีปัญหาอะไรกันไหมนะ รอดูนะคะ กินก็กินด้วยกันใกล้ๆกันไม่ทะเลาะกันเลย แปลกมากๆ ไม่สนใจด้วย <laughs> ไปละ